แล้วน้องๆคนไหนที่ชอบทรงผมทรงซูเปอร์ไซย่าแบบนี้นะครับ ทางตัว map เนี่ยมีอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับ มา 2 ทรงเลย โดยทรงแรกนะครับจะเป็นทรง Neon Green Anime Hair นะครับ และอีกทรงหนึ่งจะเป็นทรงนี้เลยครับกับ Brown Anime Hair สีนี้จะคล้ายกับผมทรงอัตตานิยมนะครับ นี่ Ultra Instinct แบบสีน้ำตาล อัปเดตเข้ามาใน map นี้กันเลยครับกับตบรับแต้มนะครับ UGC Slap ครับ และ map นี้นะครับให้น้องๆเนี่ยทำการแตะหน้าจอหรือว่าทำการคลิกรัวๆแบบนี้นะครับเพื่อรับแต้มการตบ แล้วเราสามารถนำแต้มการตบเหล่านี้นะครับไปฟักไข่ก็ได้ ซึ่งตัวไข่ต่างๆนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้แต้มมากยิ่งขึ้น ถ้าใครใช้ auto click เป็นก็ใช้ auto click ในการเก็บแต้มได้เลยนะครับ และให้นำแต้มเหล่านี้นะครับไปซื้อของที่ร้านค้า UGC ได้เลย โอ้โห คนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับแบบนี้กำลังฮิตเลย คลิกเข้าไปด้านบนตรงนี้เลยนะครับ และผมซูเปอร์ไซย่าของเรานะครับจะมีจำนวนทั้งหมดเนี่ย100 ชิ้นด้วยกันนะครับ ราคาที่เราจะสามารถซื้อได้เนี่ยก็คือ 1.5 ล้านแต้มการตบนะครับ ตอนนี้ของยังมีเหลืออยู่นะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถเก็บแต้มเพื่อมาซื้อกันได้เลยนะครับ ถ้าแต้มครบให้กดที่คำว่า purchase แล้วจะมีหน้าต่าง pop up เนี่ยเด้งขึ้นมาให้เราซื้อในราคา0 Robux นะครับ UGC สวยๆอย่าพลาดมาซื้อกันนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ